สวัสดีครับนักศึกษาคลิปวิดีโอนี้นะครับเป็นคลิปวิดีโอ อี พี ที่เจ็ดนะครับในเรื่องของการนำเสนอในรูปแบบดิจิทัลนะครับเนื้อสาระจะเป็นอย่างไรนะครับเดี๋ยวติดตามชมภายในคลิปนะครับ ครับในคลิปวิดีโอ อี พี ที่เจ็ดนะครับเรื่องของการนำเสนอในรูปแบบดิจิทัลนะครับ นะเนื้อหาจะมีอะไรบ้างนะครับดูภายในคลิปนะครับ ในสาระการเรียนรู้ใน อี พี ที่เจ็ดเนี่ยเราจะเรียนรู้เรื่องอะไรบ้างนะครับจุดมุ่งหมายในการนำเสนอ นะครับรูปแบบของการนำเสนอโดยใช้ คอมพิวเตอร์นะครับเราเน้นในเรื่องของคอมพิวเตอร์นะครับ หลักการพื้นฐานของการนำเสนอ นะครับผลงาน อุปกรณ์ดิจิทัลนะครับที่ช่วยในการนำเสนอผลงานนะครับ รวมถึงซอฟต์แวร์ที่สนับสนุนในเรื่องของการนำเสนอแบบสื่อผสมหรือที่ภาษาอังกฤษเรียกว่ามัลติมีเดียนะครับคำว่ามัลติคือหลากหลายนะครับมีเดียก็คือสื่อคือสื่อผสมนั่นเองนะครับความหมายของมัน คราวนี้ ดูจุดมุ่งหมายก่อนในการนำเสนอเราต้องการอะไรครับเราต้องการให้ผู้ชมหรือผู้ฟังเนี่ยนะครับรับฟังหรือเข้าใจในสาระสำคัญที่เรานำเสนอเหมือนกับเวลาอ่านยกตัวอย่างเช่นนะครับครูมอบหมายพวกเราทำรายงานนะครับเดี๋ยวพวกเราก็ต้องนำเสนอนะครับเพราะฉะนั้นเราต้องนำเสนอสาระสำคัญนะครับสามารถที่จะจับใจความแล้วก็เอาเนื้อหาสาระสำคัญของเรื่องนั้นๆนะครับมานำเสนอให้กับ ผู้ฟังนะครับหรือครูเข้าใจได้ง่ายขึ้นนะครับสองให้ผู้ชมหรือผู้ฟังเกิดความประทับใจแล้วก็นำไปสู่ความน่าเชื่อถือในการ นะครับเชื่อถือข้อมูลที่ที่เรานำเสนอนั่นเองโดยใช้พวกสื่อโสตต่างๆนะครับในการที่จะนะครับนำเสนอผ่านนะครับผ่านประสาทสัมผัสนะครับไม่ว่าตาไม่ว่าหูนะครับนะ ก็จะเป็นการใช้สื่อผสมในการที่จะนำเสนอนั่นเองนะครับ คราวนี้รูปแบบของการนำเสนอโดยใช้คอมพิวเตอร์นะครับหนึ่งก็คือเอกสารสิ่งพิมพ์นะครับเขาบอกว่าปัจจุบันมีการนำเทคโนโลยีนะครับมาใช้ในการ จัดทำในรูปแบบของเอกสารสื่อสิ่งพิมพ์มากมายเลยนะครับด้วยโปรแกรมต่างๆนะครับเหมือนโปรแกรมประเภทโปรแกรมประมวลผลคำเรารู้จักอยู่แล้วก็คือโปรแกรม Microsoft Word ใช่ไหมครับในการที่จะพิมพ์เอกสารหรือโปรแกรมที่ใช้ในการนำเสนอพวก PowerPoint อะไรต่างๆนะครับเพราะว่าอะไรครับเพราะพวกนี้เนี่ยมันสามารถสร้างได้ง่ายครับแล้วก็ ใช้ต้นทุนที่ต่ำ นะครับก็สามารถนำเสนอแล้วก็แก้ไขได้ทุกที่นะครับนะยิ่งในปัจจุบันนะครับไม่ว่าจะเป็นพวก Word Excel PowerPoint ก็จะมีอยู่บนอินเทอร์เน็ตหมดเลย นะครับนะก็จะไปอยู่ใน Google นะเช่น Google Doc Google Sheet หรือ Google Slide อะไรต่างๆก็เปรียบความสามารถเหมือนกันกับ Word Excel PowerPoint นั่นเองนะครับไม่ต้องใช้เทคโนโลยีอะไรช่วยเลยนะครับก็ใช้แค่บางทีอาจจะใช้แค่มือถืออันเดียวก็สามารถที่จะ นะครับนำเสนอได้แล้วนะครับซึ่งจุดประสงค์ครูก็อยากจะให้เราใช้มือถือเครื่องเดียวในการนำเสนอเช่นเดียวกันนะครับ เป็นพื้นฐานของการนำเสนอในรูปแบบอื่นๆประยุกต์ใช้กับการนำเสนอในรูปแบบอื่นๆได้หลากหลายมากขึ้นนะครับ สอง การนำเสนอแบบ Slide Presentation นะครับก็เป็นการนำเสนอโดยใช้สไลด์นะครับประกอบในการเรียกใช้ตารางหรือแผนภูมิหรือรูปภาพนะครับเพราะว่าการนำเสนอด้วยรูปภาพอะไรต่างๆเนี่ยมันอาจจะให้ความหมายแล้วก็เข้าใจง่ายกว่าการนำเสนอด้วยตัวอักษร มากขึ้นนะครับแล้วก็ถ้าเราใช้ตัวอักษรในการนำเสนอเพราะฉะนั้นสีของตัวอักษรสีของ background ก็คือสีพื้นหลังหรือสี foreground ก็คือสีตัวอักษรนั่นแหละนะครับก็ต้องมีความที่จะอะไรครับให้สามารถที่จะดูง่ายด้วยบางทีเอาสี background กับสี foreground เนี่ยมันสีกลมกลืนและดูดูไม่ออกเลยอ่านไม่ออกนะครับเพราะสีมันใกล้เคียงกันนะครับหรือบางทีก็ฉูดฉาด มากเกินไปนะครับทำให้อ่านตัวหนังสือยากนะครับหรือสีโอเคแต่ว่าขนาดของตัวอักษรหรือรูปแบบฟอนต์เนี่ยนะครับก็ค่อนข้างจะดูยากนะครับอ่านยากอะไรต่างๆนะเพราะฉะนั้นโปรแกรมประเภทพวกนี้ก็อาจจะเป็นพวกโปรแกรม PowerPoint ที่เรารู้จักดี นะครับ สาม การนำเสนอโดย แบบเว็บเพจนะครับก็เป็นการใช้เว็บไซต์นั่นแหละนะครับในการนำเสนอนะครับซึ่งเว็บเพจเราสามารถที่จะสร้างขึ้นมาได้นะครับนะเว็บเพจเนี่ยมันจะมันมันจะกว้างกว่าเว็บไซต์นะครับเว็บเพจก็คือรวมหลายๆเพจนะครับเวลาที่เราไป เล่นอินเทอร์เน็ตนะครับหน้าจอแรกที่เราเปิดขึ้นมานะเช่นเราพิมพ์ google ดอท คอม นะปุ๊บขึ้นมาหน้าแรกนั้นเขาเรียกโฮมเพจ นะครับคราวนี้พอคลิกที่ปุ่มต่างๆในหน้าแรกนะครับแล้วมันลิงก์ไปหน้าไปหน้าต่างๆได้นั่นแหละทั้งหมดหลายๆหน้านั้นรวมกันเรียกว่าเว็บเพจนะครับนะก็สามารถที่จะนำเสนอข้อมูลได้หลายๆแบบนะทั้งตัวอักษรทั้งเสียงทั้งภาพเชื่อมโยงข้อมูลไปยังอินเทอร์เน็ตอื่นได้แล้วก็ใช้งานได้ทุกที่ทุกเวลาเยอะแยะมากมายครับนะครับสะดวกสบายมากขึ้นนะครับนะ ยิ่งถ้าเรามี iPad นะครับหรือแท็บเล็ตก็สามารถที่จะ ตัวเดียวก็สามารถที่จะนำเสนองานได้เลยนะครับนำเสนอสินค้าได้เลยนะครับ คราวนี้รูปแบบของการนำเสนอข้อมูลโดยใช้คอมพิวเตอร์นะครับนะสื่อความหมายได้รวดเร็วครับนะครับตรงประเด็น นะครับเนื้อหาสาระที่ต้องการนำเสนอนะครับตรงกลุ่มเป้าหมายนะครับนะสามารถนำเสนอได้ทุกที่ขอให้มีอินเทอร์เน็ตนะครับก็สามารถที่จะใช้งานได้เลยนะครับนะสามารถมีคอมพิวเตอร์มีมือถือก็สามารถที่จะนำเสนอข้อมูลได้เลยนะครับ เนื้อหาเป็นลำดับครับสื่อที่นำเสนอนั้นนะครับจะต้องมีการจัดลำดับเนื้อหานะครับให้ดูง่ายนะครับไม่สับสน นะครับแล้วก็เนื้อหาอะไรต่างๆเนี่ยบางทีเราอาจจะต้องสรุปนะครับ ให้เหลือ น้อยบรรทัดนะครับแต่ว่ายังคงความหมายหรือความเข้าใจเดิมนะครับ มัลติมีเดียนะครับหรือสื่อผสมนะครับก็เป็นการประยุกต์นะครับใช้สื่อต่างๆนะครับ นะมารวมกับระบบคอมพิวเตอร์ที่มีความทันสมัยมากขึ้นในปัจจุบันนะครับในการนำเสนอนะครับก็จะทำให้สิ่งที่เรานำเสนอเนี่ยมีความน่าสนใจมากขึ้น คราวนี้หลักการพื้นฐานของการนำเสนอผลงานนะครับหนึ่งเราจะต้อง สร้างการดึงดูดความสนใจเขาบอกว่าในส่วนของการนำเสนอโดยเฉพาะ PowerPoint เนี่ยนะครับนะไม่ควรนำเสนอเกิน สิบถึงสิบห้า นาที อันนี้คืออันนี้คือหลักทางวิชาการเลยนะครับไม่ควรเกิน สิบถึงสิบห้า นาทีและในช่วง สองถึงสาม นาทีแรกเนี่ยต้องเป็นสิ่งที่อะไรครับนำเสนอให้มันตื่นตาตื่นใจเพื่อสร้างอะไรครับซึ่งสร้างความดึงดูดความสนใจนะครับให้กับผู้ชมนะครับอยากจะติดตามต่อไปนะครับเพราะว่าช่วงที่ว่าคนรับชมเนี่ยนะครับ สองถึงสาม นาทีแรกเนี่ยเขาบอกว่าจะมีความสนใจกับสิ่งที่ที่กำลังดูหรือกำลังได้ยินมากเป็นพิเศษนะครับเพราะฉะนั้นองค์ประกอบต่างๆก็จะเป็นสิ่งที่สำคัญ นะครับไม่ว่าเป็นรูปแบบหรือสีอะไรต่างๆนะครับความเหมาะสมพูดง่ายคือต้องสวยงาม นะครับ ความชัดเจนแล้วก็ความกระชับของเนื้อหานะครับเขามีคำภาษาอังกฤษพังเพยคำพังเพยภาษาอังกฤษ นะครับที่บอกว่า a picture is worth a thousand words หมายความว่ารูปภาพเนี่ยเพียงภาพเดียวก็สามารถที่จะแสดงความหมายนะครับได้เป็นพันๆคำเลยนะครับนะเพราะฉะนั้นบางทีอาจจะใช้เนื้อหาที่มีความกระชับนะครับที่สรุปแล้วนะครับเหลือไม่กี่บรรทัดประกอบกับรูปภาพที่ต้องการใช้ในการนำเสนอด้วยก็จะทำให้นะครับผู้ชมหรือผู้ฟังเนี่ยนะครับเข้าใจสื่อได้มากขึ้นนะครับแล้วก็ได้ง่ายขึ้นด้วยนะครับ สาม การจัดหาเครื่องมือความต้องการของซอฟต์แวร์นะครับซอฟต์แวร์แต่ละแต่ละอย่างเนี่ยจะมีความสามารถที่ไม่เหมือนกันแตกต่างกันไปแล้วก็บางซอฟต์แวร์เนี่ยก็มีความต้องการของทางด้านฮาร์ดแวร์เนี่ยก็คือต้องเช่นต้องแต่งยกตัวอย่างเช่นต้องการ ความเร็วของ ซี พี ยู เท่านี้ต้องการหน่วยความจำเท่านี้ นะครับซึ่งมันก็ขึ้นอยู่กับแต่ละโปรแกรมที่แตกต่างกันไปนะครับว่า ซอฟต์แวร์แต่ละอันเนี่ยต้องการใช้นะครับฮาร์ดแวร์อะไรบ้างในการนำเสนอ ยกตัวอย่างเช่นถ้าเราต้องการในเรื่องของการตัดต่อวิดีโออันนี้ก็ต้องใช้คอมพิวเตอร์หรือฮาร์ดแวร์นะครับที่มีสเปคค่อนข้างสูงนะครับมีหน่วยความจำเยอะๆนะครับมีความเร็วของ ซี พี ยู สูงๆนะครับ สี่ การใช้งานโปรแกรมการใช้งานนั้นนะครับ ผู้ใช้จะต้องทำความเข้าใจนะครับการทำงานของฮาร์ดแวร์ใช้งานอย่างไรแล้วนะครับเพราะฉะนั้นสิ่งที่สำคัญที่จะให้เราสามารถทำได้ก็คือการใช้งานโปรแกรมนะครับโดยเฉพาะโปรแกรมสำเร็จรูปให้เข้าใจซะก่อนก่อนที่จะใช้งานนะครับว่า Word Excel PowerPoint ใช้งานอย่างไรให้เกิดประสิทธิภาพและประสิทธิผลสูงสุด นะครับก็ต้องมีความเข้าใจในเรื่องของการใช้งานโปรแกรมนั้นๆด้วย นะครับ อันนี้เป็นอุปกรณ์นะครับที่ช่วยในการนำเสนอ อันนี้รู้จักกันดีนะครับโปรเจคเตอร์นะครับก็จะมีอยู่ตามห้องประชุมต่างๆ ตามห้องเรียน นะครับ ก็มีทั้งแบบ ใช้สายแล้วก็ไร้สายก็มีนะครับ ไร้สายก็มีนะครับ ไม่ต้องมีการโยงสายมาที่ที่ตัวคอมพิวเตอร์แล้วนะครับ สามารถใช้สัญญาณนะครับบลูทูธในการที่จะเชื่อมต่อได้เลยนะครับ อันนี้เป็น visualization นะครับ ก็จะเป็นการนำเสนอโดยลักษณะของเครื่องฉายทึบแสงนะครับ ถ้าเป็นสมัยก่อนก็จะเป็นลักษณะของ overhead นั่นเองนะเครื่องฉายข้ามศีรษะนะครับ อันนี้ก็จะดีนะครับ มีแสงอยู่ข้างๆนะครับ ใช้ในยามมืดแล้วก็สามารถที่จะเอาหนังสือเอากระดาษอะไรที่ต้องการนำเสนอเนี่ยวางแปะได้เลยนะครับ วางบนบนบนตัวนี้ได้เลย แล้วก็ต่อกับคอมพิวเตอร์แล้วก็ขึ้นภาพจอได้เลยนะครับ ก็สะดวกนะครับนะรวมไปทั้งเราสามารถที่จะขีดเขียนเพื่อเน้นคำอะไรต่างๆได้ในการสอน ก็ก็ถือว่าสะดวกนะครับ กล้องถ่ายรูปดิจิทัลอันนี้เรารู้จักกันดีนะครับ ก็ตั้งแต่กล้องเล็กจนไปถึงกล้อง ดี เอส แอล อาร์ นะครับ ก็ จะถ่ายจะเก็บได้มากน้อยแค่ไหนก็ขึ้นอยู่กับ memory หรือหน่วยความจำที่เป็นการ์ดเล็กๆนะครับ ไว้ใน ในในกล้องดิจิทัลนั่นเองนะครับ เพราะว่าภาพถ่ายแบบดิจิตอลเนี่ยเราสามารถที่จะปรับเปลี่ยนนะครับมาที่ตกแต่งอะไรต่างๆได้นะครับ ซึ่งมันต่างจากสมัยก่อน สมัยก่อนมันต้องใช้ฟิล์มนะครับ หาซื้อฟิล์มเสร็จแล้ว เวลาถ่ายเสร็จปุ๊บก็ต้องเอาฟิล์มไปล้าง ล้างเสร็จรอกว่าจะได้หลายเรื่องครับนะแต่ถ้าเราถ่ายกับดิจิตอล ในปัจจุบันเราก็สามารถที่จะ ดึงรูปแล้วก็ใช้งานได้เลยนะครับบางทีต้องความสามารถบางตัวนะครับ ไม่ต้องถอดซิมเลยนะครับ ก็ส่งสัญญาณส่งข้อมูลได้เลยนะครับ เข้ามือถือเข้าเครื่องปริ้นได้เลยนะครับ โดยที่ไม่ต้องแกะซิมก็ทำได้นะครับ อันนี้เป็นกล้องวิดีโอนะครับ กล้องถ่ายวิดีทัศน์นั่นเองเป็นดิจิตอลนะครับ ก็จะใช้ในเรื่องของการทำข่าว การที่การผลิตสื่อในค่อนข้างที่จะต้องการความมีคุณภาพสักหน่อยนะครับ ห้า คอมพิวเตอร์ตั้งโต๊ะรถหรือโน้ตบุ๊กอันนี้รู้แล้วนะครับ เป็นอุปกรณ์ที่ในการเชื่อมโยงนะครับ ระหว่างตัวตัวเครื่องฉายกับตัวจอภาพที่เราจะนำเสนอออกนะครับ เครื่องเล่น เอ็ม พี สาม นะครับ แต่ก่อนได้รับความนิยมสูงเหมือนกันนะครับ ก็คล้ายๆกับความสามารถเหมือนกับแฟลชไดรฟ์นั่นเองนะครับ แต่ตัวมันเองสามารถเล่นเพลงได้ มีเพลงหน้าเพลงหลังอะไรต่างๆนะครับ ในปัจจุบันจะไม่มีแล้วนะครับนะแต่ก่อนได้รับความนิยมมากเลยนะครับเครื่องเล่น เอ็ม พี สาม เจ็ด นะครับ เครื่องโทรศัพท์เคลื่อนที่บางรุ่นนะครับ ก็เป็นอุปกรณ์บางตัวนะครับ ก็สามารถที่จะนะสร้างนะครับ โดยใช้อุปกรณ์โทรศัพท์เนี่ยในการสร้างได้เลยนะครับ แล้วก็ใช้การเชื่อมต่อแบบบลูทูธกับอุปกรณ์นั้นๆได้เลยนะครับ เดี๋ยวนี้นะเมืองเคยมีโฆษณาของตัว iPhone นะครับมีเขาบอกว่าหลักๆแล้วก็คือ มีโทรศัพท์ iPhone หนึ่งเครื่องสามารถที่จะสร้างคลิปวิดีโอได้เลย นะครับสามารถที่จะตกแต่งนะพอถ่ายเสร็จอาจจะตัดตกแต่งอะไรต่างๆนี้ได้เลยนะครับมีภาพมีอะไรได้เลยนะครับซึ่งบวกกับแอปพลิเคชันหรือโปรแกรมที่มีในปัจจุบันก็ค่อนข้างจะทันสมัยมากขึ้นนะครับเหมือนกับสร้างเป็นละครเรื่องนึงได้เลยเล็กๆได้เลยนะครับเป็นคลิปวิดีโอได้เลยนะครับ อุปกรณ์ดิจิทัลนะครับที่ช่วยในการนำเสนอผลงานนะครับในเรื่องของการบรรยายสดนะครับก็อาจจะมีเหมาะสำหรับการประชุมสัมมนานะครับบรรยายต่างๆหรือการพากย์นะครับก็จะต้องมีเรื่องของเสียงดนตรีหรือ ไมโครโฟนอะไรต่างๆที่ใช้ในเรื่องของการ ส่งเสียงนะครับ รูปแบบของการนำเสนอข้อมูลโดยใช้คอมพิวเตอร์ นะครับเขาบอกรูปแบบนะหนึ่งก็คือรูปแบบเนื้อหาเนื้อหาเนี่ยจะต้องไม่ควรเกิน หกถึงแปด บรรทัดอ่าเพราะฉะนั้นเรา ได้โจทย์มาแล้วเนี่ยเราควรจะสรุปให้เนื้อหาอยู่แค่นี้ นะครับอย่าให้เกินเพราะว่าบอกมาแล้วว่าถ้าเยอะบางทีคนก็จะไม่อ่านและอีกอย่างนึงก็คือพอเยอะแล้วเนี่ยขนาดตัวอักษรมันก็จะถูกบีบให้เล็กลงเพราะฉะนั้นก็จะดูยากขึ้นนะครับนะแล้วก็ควรจะมีหัวข้อเรื่องนะครับหัวข้อเรื่องอาจจะหัวข้อเรื่องนี้อาจจะมีการขีดเส้นใต้หรือทำตัวหนาหรือทำตัวใหญ่เป็นพิเศษนะครับนะ พื้นหลังนะครับก็ ให้ดูตัดกับพื้นหน้าด้วยนะครับตัดกับตัวอักษรด้วยจะได้ดูได้ง่ายขึ้นนะครับแล้วก็ สองแบบอักษรนะครับก็คือการควบคุมนะครับการแสดงข้อความในแต่ละสไลด์นะครับก็ควรให้ความสำคัญกับขนาดตัวอักษร ด้วยนะครับว่าถ้าเป็นหัวข้อนะครับหัวข้อใหญ่หรือหัวข้อย่อยก็ควรจะมีขนาดตัวอักษรที่แตกต่างกันไปนะครับเลือกแบบอักษรให้เหมาะสมนะครับตรงไหนที่ต้องการเน้นคำขีดเส้นใต้หรือทำตัวหนาก็ให้ก็ให้ทำไว้ด้วย นะครับนะ ก็ นะครับในส่วนของแบบตัวอักษรก็ถือว่าเป็นสิ่งที่สำคัญนะครับในการนำเสนอนะครับ สื่อนำเสนอต้องสะดุดตาและก็น่าสนใจนะครับมีจุดเด่นน่าสนใจนะครับ จุดเด่นนี้อาจจะมาจากในเรื่องของขนาดของตัวอักษรที่ใหญ่ก็ได้นะครับหรือสีที่แตกต่างออกไปนะครับเลือกใช้ภาพก็มีสิ่งสำคัญนะครับเพราะบางทีเนี่ยเนื้อหาไม่ต้องเยอะนะครับอาจจะใช้ภาพประกอบแล้วก็การใช้เอฟเฟกต์ในการควบคุมการนำเสนอเอฟเฟกต์ใช้ได้นะครับแต่ก็ ไม่ควรจะเยอะจนเกินไปนะครับเพราะว่าถ้าใช้เอฟเฟกต์เยอะเกินไปเนี่ย ทำให้มันเลอะเทอะนะครับโดยเฉพาะในส่วนของการนำเสนอในระดับงานวิชาการเนี่ยเขาจะใช้เอฟเฟกต์น้อยมากนะครับในการเสนอเนี่ยนะครับ เพื่อให้เหมาะสมกับการนำเสนอนั่นเองนะครับ การใช้ภาพนะครับ เนื่องจากการใช้ภาพเนี่ยมันก็สามารถที่จะจดจำได้ได้มากกว่าตัวอักษรนะครับ แล้วก็ให้ความหมายที่ลึกซึ้งกว่านะครับ เพราะฉะนั้นภาพเนี่ยในปัจจุบันที่เรานำเข้าไปใช้เนี่ยก็อาจจะเป็นภาพถ่ายหรือเป็นภาพที่เราไป search จากอินเทอร์เน็ต แล้วก็นำมาใช้ในการประกอบก็ได้นะครับ แต่ให้ระวังนะครับเรื่องของการใช้ภาพเนี่ยในการใช้ภาพมาเป็นพื้นหลังหรือเป็น background ด้านหลังเนี่ยไม่ควรเลยนะครับ มันจะทำให้ผู้ชมเนี่ยนะครับไม่สนใจนะครับนะทำให้ขาดความสนใจมากขึ้นนะครับ ดูแล้วตัวอักษรเนี่ยที่มาอยู่บนรูปภาพที่เป็น background เนี่ยมันจะไม่โดดเด่น แล้วก็ที่สำคัญก็คือทำให้อ่านยากนะครับ การใช้สีก็เช่นเดียวกันเลือกใช้สีนะครับ ก็ควรจะใช้สีที่ตัดกันนะครับ ทั้งสีตัวอักษรแล้วก็สีพื้นนะครับ background กับ foreground ควรจะตัดกันนะครับนะแล้วให้ดูแล้วเห็นชัดมากขึ้นนะครับ ยิ่งถ้าบางทีเราดูในหน้าจอคอมพิวเตอร์แล้วเนี่ยมันเป็นสีอีกสีหนึ่งนะครับ แล้วเราคิดว่ามันโอเคแล้ว แต่บางทีพอขึ้นจอนะครับ ผ่านโปรเจคเตอร์แล้วบางทีสีอาจจะผิดเพี้ยนหรือแสงอะไรต่างๆ ก็มีมีผลต่อการนำเสนอเช่นเดียวกัน เพราะฉะนั้นก็ก็ต้องดูให้ดีนะครับ เมื่อเราทำเสร็จแล้วก็ควรจะนำไป test กับโปรเจคเตอร์จริงๆนะครับว่าระยะตัวอักษรระยะห่างเนี่ยได้ไหมขนาดตัวอักษรได้ไหมสีได้ไหมนะครับ เพื่อป้องกันการผิดพลาดนะครับ การใช้เอฟเฟกต์นะครับก็ไม่ควรใส่เอฟเฟกต์มากจนเกินไปอย่างที่ครูบอกนะครับ เพราะว่าบางทีมันดูแล้วมันเยอะนะครับ จนบางทีมันเลอะเทอะนะครับนะยิ่งบอกว่าในเรื่องของการนำเสนอโดยแบบวิชาการเนี่ยเขาจะใช้เอฟเฟกต์น้อยมากเลยนะครับ คราวนี้ซอฟต์แวร์หรือโปรแกรมที่สนับสนุนเรื่องของการทำนำเสนอแบบสื่อผสมหรือมัลติมีเดียเยอะแยะเลยครับนะอันนี้เรารู้จักกันดี Microsoft PowerPoint นะครับเป็นของบริษัท Microsoft นะครับใช้ในการนำเสนอซอฟต์แวร์ Impress นะครับก็โปรแกรม Impress นั่นเองนะครับก็ใช้งานเลียนแบบ Microsoft PowerPoint นะครับแต่ก็ไม่ได้รับความนิยมสักเท่าไหร่นะครับเพราะว่าเราจะใช้ Microsoft PowerPoint ในการนำเสนอซะเป็นส่วนใหญ่คือความคุ้นชินนะครับนะ Movie Maker อันนี้เป็นเป็นซอฟต์แวร์หรือเป็นโปรแกรมที่อยู่ใน Windows อยู่แล้วนะครับ ที่เราสามารถจะตัดต่อวิดีโอได้ด้วยตัวเองเลยนะครับ ทั้งไฟล์ภาพไฟล์วิดีโอไฟล์เสียงนะครับ โดยที่เราไม่เสียค่าใช้จ่ายแล้ว เพราะว่ามันถูกแถมมากับในตัว Windows อยู่แล้วนะครับ ลองไป search ตัวคำว่า Movie Maker นี้ในในตัว Windows ได้เลยนะครับ ว่าเราลองทดลองใช้ดูได้นะครับโปรแกรม Wax นะครับก็คล้ายๆกับ Movie Maker นะครับ แต่ก็ไม่ได้รับความนิยมนะครับ อ่า GOM Player นะครับหรือ วี แอล ซี อันนี้เป็นโปรแกรมที่ใช้ในการรองรับการนำเสนอเป็นการ โปรแกรมเปิดดูนะครับพวกไฟล์วิดีโอต่างๆนะครับ Flash Player นะครับรองรับการทำงานแบบ Switch เป็นลักษณะของภาพเคลื่อนไหวนะครับเราสามารถทำเป็นตัวการ์ตูนวิ่งเคลื่อนไหวได้โดยผ่านพวก Flash Player นะครับแล้วก็ Acrobat Acrobat นี่รู้ดีนะครับเพื่อรองรับการทำงานของการนำเสนอไฟล์แบบไฟล์ที่มีนามสกุลเป็น พี ดี เอฟ เท่านั้น นะครับนะอันนี้อันนี้อันนี้พวกเรารู้จักกันอยู่แล้วนะครับนะเหมือนตอนนี้ที่ครูกำลังนำเสนออยู่ก็ใช้เป็นไฟล์ของ พี ดี เอฟ เช่นเดียวกัน นะครับ นะเพราะว่าในทางอินเทอร์เน็ตเนี่ยการเอาพวก Acrobat หรือพวกไฟล์ พี ดี เอฟ เนี่ยขึ้นบนเว็บไซต์เนี่ยมันจะดีกว่านะครับเพราะว่าขนาดในการใช้ข้อมูลเนี่ยในพื้นที่เนี่ยมันจะใช้น้อยนะครับแล้วก็โปรแกรมอีกประเภทหนึ่งก็คือโปรแกรมประเภทบีบอัดข้อมูลนะครับให้เป็น .zip นะครับหรือ rar นะครับเพื่อย่อขนาดของไฟล์ที่เรามีขนาดใหญ่มากจนเกินไปให้มันเล็กลงนะครับเขาเรียกว่าการบีบอัดนะครับอันนี้ก็พวกเราก็น่าจะรู้จักกันดีนะครับหรือเรียกว่า zip ไฟล์นั่นเองนะครับ นะเพราะนั้นนี่ก็คือซอฟต์แวร์ที่ สนับสนุนในเรื่องของการทำสื่อผสมมัลติมีเดียนะครับก็ในเรื่องของการนำเสนอในรูปแบบดิจิทัลก็มีเพียงเท่านี้นะครับ ก็จบไปแล้วนะครับในคลิปวิดีโอ อี พี ที่เจ็ดนะครับการนำเสนอในรูปแบบดิจิทัลนะครับก็ เมื่อเราศึกษาในส่วนของคลิปวิดีโอนี้แล้วก็คาดหวังว่านะครับพวกเรา นะครับที่มอบหมายให้ไปทำนะครับ Presentation รายงาน นะครับ ประกอบการเรียนวิชา นะครับการเข้าใจดิจิทัลนี้นะครับก็สามารถนำเสนอข้อมูลได้อย่างกระชับนะครับแล้วก็ตรงประเด็น นะครับแล้วก็เข้าใจง่ายนะครับมีความดึงดูดความน่าสนใจมากขึ้น นะครับก็คงจะใช้เป็นพื้นฐานนะครับในการที่จะเป็นนำเสนอข้อมูลในวิชาอื่นในเรื่องอื่นๆต่อไปได้